นะคะในช่องของเราอีกแล้วนะคะตอนนี้น้องแนนเจอผลไม้ที่
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกับน้องแนนอีกแล้วนะคะ ในช่องสาวมอญนะคะ ก็วันนี้น้องแนนก็มาเดินป่าอีกแล้วนะคะ รอบนี้มาคนเดียวเลยค่ะ รอบนี้นะคะมาเดินที่จังหวัดตากนะคะ ที่หมู่บ้านลีซอนะคะ อยู่อำเภอบ้านตากนะคะ จังหวัดตากนี่เองนะคะ น้องแนนมาเดินป่าที่ตากหลายรอบแล้วนะคะ รอบนี้ก็มาเดินที่ดอยห้วยทู่นะคะ ก็มากับกรุ๊ปพี่ซันเหมือนเดิมนะคะ ก็ ขาดไปแค่พี่นัทคนเดียวนะคะ วันนี้ก็อากาศไม่ค่อยดีเลยนะคะ ฝนตกปรอยๆนะคะ น้องแนนคิดว่าวันนี้ทั้งวันก็น่าจะได้ตากฝนแน่เลยนะคะ ตอนนี้อากาศเย็นมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งรถขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะไป จุดที่เดินนะคะ ก็จะมีจุดข้างบนนะคะเขา มีจุดให้สำหรับพี่ๆที่แบบนะคะ ลูกหาบเพื่อที่จะหาบของให้เรานะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเริ่มเดินกันแล้วนะคะ วันนี้น้องแนนก็จะไม่แบกอะไรไปเลยนะคะ ก็เดินตามพี่ๆเข้าไปนะคะ ทางตอนช่วงแรกๆก็จะเป็นทางรถอยู่นะคะ แล้วก็ มีต้นอะโวคาโดด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกับน้องแนนนะคะ ดูสภาพน้องแนน คือที่ต้องแต่งตัวแบบขนาดนี้นะคะ เพราะว่า ฝนกำลังตกนะคะ ก็ทริปนี้นะคะ เป็นทริปเดินป่าที่ เป็นทริปแรกที่เดินคนเดียวที่ไม่มีพี่นัทนะคะ ก็ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ แต่ของน้องแนนไม่ได้แบกเอง ฝากลูกหาบนะคะ ก็ เอากิโลละ 65 บาทนะคะ ก็แพงอยู่นะคะ อาจจะเป็นราคาที่แบบ แบกขึ้นเขาอะค่ะ ถ้ารวมๆกันก็มันก็เยอะอยู่อะไรเงี้ยนะคะ 65 บาท ตอนนี้น้องแนนก็กำลังเดิน เพิ่งเดินออกมานะคะ ตอนนี้รอบนี้น้องแนนมาเดินที่จังหวัดตาก ชื่อดอยห้วยทู่ จริงๆตากน้องแนนมาเดินมาหลายที่แล้วนะคะ เชียงใหม่ก็น่าจะได้เคยไปแค่ครั้งเดียว แต่ตากอะมาหลายที่มากแล้ว ตอนนี้กำลังเดินครับ ต้องรีบเดินเดินตามเขาไม่ทัน เขาเดินนำหน้ากันหมดแล้วค่ะ ฝนกำลังตกด้วยนะคะ น้องแนนแบบใส่เสื้อผ้าหลายชั้นมาก เพราะว่า น้องแนนไม่อยากให้ผมเปียกนะคะ เพราะว่า น้องแนนผมต่อใช่ไหมคะ เวลาผมเปียกแล้วมันแห้งช้า แห้งยาก แล้วก็จะอบอยู่อย่างนั้นนะคะ มันจะทำให้เส้นผมมีปัญหานะคะ น้องแนนก็เลยแบบ เท่าที่เราป้องกันได้ก็ป้องกันไว้ก่อน โอเคค่ะไปค่ะ นี่นะคะการเดินก็ มีพี่ๆเขาอยู่ข้างหน้าเขาก็แบกเป้กันหมดนะคะมีน้องแนนคนเดียวที่ไม่แบกเป้ เพราะว่าน้องแนน จริงๆน้องแนนคิดไว้แล้วว่าน้องแนนจะไม่แบกเป้นะคะรอบนี้ ขาไปอาจจะไม่แบกแต่ขาลงน่าจะแบกเอง อันนี้แค่เริ่มต้นนะคะเพิ่งเดิน ทั้งหมดเห็นเขาบอกว่าวัน 6-7 กิโลนะคะเดิน 3-5 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงถึง 5 ชั่วโมงนะคะ ก็ไปเรื่อยๆ เสียใจนะคะที่พี่นัท ไม่ได้มาด้วยเพราะว่ามีสอบ เรียนต่อป.โทนะคะแล้วก็เรียนอีกอย่างเงี้ย พี่นัทก็เลยไม่ได้มาก็เลย กลายเป็นว่าน้องแนนต้องมาคนเดียวนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันข้างหน้านะคะ น้องแนนเหมือนลูกหมาตกน้ำ <laughs> เพราะว่า น้องแนน ห่อตัวว่าแบบ แน่นเอียดเลยค่ะตอนนี้ นาฬิกาเตือนว่าอะไร
ตอนนี้นะคะเราก็เดินกันยังไม่ถึง1กิโลเลยนะคะ บรรยากาศก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ หมอกหนามากนะคะ มันไม่ใช่หมอกนะคะ มันเป็นละอองฝนนะคะ ซึ่งก็เปียกนะคะ หนาวด้วยนะคะ ก็หมอกหนามาก เรียกหมอกแล้วกันนะคะ หนาจนแบบว่าถ่ายอะไรก็มองไม่เห็นเลยค่ะ ตอนนี้หน้าน้องแนนเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในป่าแบบป่าต้นไม้สูงแล้วนะคะ แล้วก็มีต้นกล้วยนะคะ เยอะเลยนะคะ ฝนก็ยังตกอยู่เรื่อยๆนะคะ น้องแนนก็กลัวทากนะคะ แต่ก็ไม่เท่าไหร่โอเคนะคะ เดินกับเพื่อนมีเพื่อนด้วยคนนึงนะคะ น้องก้อยนะคะ ก็เป็นน้องน้องแนนนิดนึงนะคะ ก็เดินด้วยกัน โอ้โห ตรงนี้ลมแรงมากเลยค่ะ เดินกันอย่างนี้เลย คุณลุง ลูกหาบข้างหน้านะคะ เขาบอกว่าถ้าเดินจุดแบบนี้แล้วลมมันแรงนะคะ ให้รีบเดินเลยนะคะ เขาบอกว่าอย่าหยุดอยู่กับที่นะคะ หรือว่าอย่ายืนหรือว่าเดินช้านะคะ เพราะว่าลมมันแรงมันทำให้เราแบบเวลาเราต้านลมแล้วถ้าลมมันหยุดนะคะ เราอาจจะตกได้นะคะ ดูสภาพสิคะลมก็แรงนะคะ แล้วก็ ละอองฝนก็หนามาก ตอนนี้นะคะน้องแนนก็เดินนะคะ ใส่ถุงเท้ากันทากด้วยนะคะ แฉะๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้ามีทากก็คือจบเลยนะคะ บางคนก็ใส่ถุงเท้ากันทาก บางคนก็ไม่ได้ใส่นะคะ ก็แล้วแต่บางคนเขาไม่ได้กลัวทากเขาก็จะไม่ใส่นะคะ อย่างน้องแนนน้องแนนกลัวเนี่ยพี่สองท่านนี้นะคะเขาก็เป็นแฟนกันนะคะ ก็พี่ผู้ชายน่ารักมากเลยค่ะ ถ่ายคลิปให้แฟน ถ่ายรูปให้แฟนตลอดเลยนะคะ น้องแนนก็เดินตามไปยิ้มไปนะคะ รอบนี้เราไม่มี แฟนไปด้วยนะคะ เราก็จะเหงาๆนิดนึงนะคะ ก็เดินตามเข้าไปมองความรักของเขาไปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกับน้องแนนใหม่ใน EP 2 กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ